สวัสดีครับ bosskerati ครับ วันนี้เป็น อี พี สอง ของการเดาของ brandname เพราะแล้วเราเดาไปแล้วในบอสทำไร อี พี อะไรไม่รู้ก็วันนี้จะมาเดาของ brandname เพราะว่าพี่ต่ายนะครับเขา เอฟ ซี
Balenciaga ชื่อกระเป๋าก่อนชื่อกระเป๋าชื่อใบนี้ชื่อว่า Phone Holder Bag
เอาไว้ใส่โทรศัพท์
อ่าใช่ทำมาจากตรงนี้เป็น calfskin แปลว่าอะไรนะ
วัว
ส่วนสีดำนี้เป็น lambskin
หนัง
หนังแกะ
หนังแกะ
แกะใส่ยังไงใส่งี้เหรอ
อ่าอ่าไม่ใช่โอ้นี่อย่างนี้อ่า
เนี่ยข้างในก็มีสองช่องเห็นไหมให้ช่องละหมื่นเลยอะ
โอ้โห
ไม่ไม่ได้แพงไปว่ะให้ช่องละห้าพันพอใครซื้อลงวะหมื่นหนึ่งอะ
อ่า
นี่ไงคนนี้ไงฮะ
อันนี้อันนี้ชื่อคล้ายกันอันนี้ชื่อว่า Shopping Bag
ใส่มือถือไม่ได้อันนี้ห้ามใส่ผิดกฎ
ห้าม ถ้าจะใส่ต้อง
อีกหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
ซื้อมาให้เป็นแบบเป็นพี่น้องกันไงข้างในใส่ของได้เยอะ
ก็ ตรงนี้มีแม่เหล็กที่รู้สึกว่าคุณภาพเย็บดีมากนะครับ แล้วก็
แล้วก็ถือได้สองแบบไง จะมีสายดำกับสายขาวอยู่ข้างในไง
อ๋อ นี่ไง
โอ้โหสายโคตรเยอะ
อย่างนี้ได้
material เดียวกันเป็น calfskin กับ lambskin
สองสองหมื่นอ่ะสองหมื่น
อ่าสองหมื่น
มาเฉลย
อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ซื้อที่ไต้หวันหักภาษีแล้วเหลือสองหมื่นหก
โอ้โห
เปลี่ยนทันไหม
อันนี้อันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นจะแพงหน่อยไม่รู้ทำไม
สี่หมื่น
สี่หมื่นเจ็ด
โอ้ my goodness
ไม่มีทางซื้อแน่นอนนะให้ตัวเองนะแต่ให้คนอื่นแจกเปย์สาวอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเอามาที่มาที่เสื้อบ้างมาที่เสื้อบ้าง
เพื่ออะไรวะ
อันนี้คือเสื้อเชิ้ตสีขาวความพิเศษของมันคือตรงนี้มีโลโก้ที่ปกธรรมดา
อ่ะสังเกตไหมฮะไม่มีปกเท่าไหร่ตัวนี้ไม่ปก
ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โหนี่อันนี้ไปหกพันเลย
อันนี้เสื้อวอร์มเสื้อวอร์ม
เอาไปเลยต่อยมวย
เอาไว้ใส่เดินเล่นอะไรอย่างนี้อ่ะลองใส่ดูได้ลองใส่ดูได้
โอ้โห
โอ้โห
มานี่สะพายนี้มาด้วย
อ๋อ Gucci belt เท่าไหร่นะที่ไดมอนด์ซื้อ Gucci belt เข็มขัดกูสองหมื่นแปด
อ่าเข็มขัดสองหมื่นแปด
กระเป๋ากูสี่หมื่นกว่านะไดมอนด์
เออ
ทำไมรู้สึกว่ามันราคาเท่ากันก็ไม่รู้อะ
นั่นน่ะสิ
หมื่นหนึ่งอะ
อ่าหมื่นหนึ่ง
ใช้ผ้าเยอะ
ตัวนี้น่าจะเคยเห็นแล้ว
อาจจะไม่เคยเห็นแล้ว
เป็นสูทตัวโปรดเลยคือบอกก่อนพี่ต่ายเป็น เอ อี ใช่ไหมแล้วเวลาไปหาลูกค้าเงี้ยต้องแบบต้องแบบเฮ้ยเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของช่อง bosskerati ไงสวัสดีครับผมพี่ต่ายจาก bosskerati ครับ
น้องน้องไหลเป็นไรอ่ะคอไหลทำไม
เออ
ไม่ได้หอถ้าหอเป็นงี้
เห็นปะประมาณประมาณสองนิ้วได้
กดได้กดได้อ่ะไปคุยงานไปคุยงาน
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ได้เก่งใช่ไหม
ไม่ได้เก่งนี่ถ้าเก่งแบบ
อ๋อ
ได้ได้ได้
สูทปกติก็เป็นหมื่นอยู่แล้วอะถ้าสูทดีๆอะอันนี้ถ้ามันแบบเพิ่มราคาแบรนด์เข้าไปด้วยก็ห้าหมื่นอะห้าหมื่น
อ่า
ห้าหมื่นหกพันหมื่นหนึ่งห้าหมื่นอะ
พันหมื่น
ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นถ้วน
โอ้โห
โอ้ my god
เท่า ตัว
ส่วนเสื้อวอร์มตัวนี้ห้าหมื่นห้า
โอ้ไม่
โอ้
อันนี้ตัวสุดท้ายอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้า
โอ้โห
ทำงานตั้งใจทำงานเก็บตังค์ทั้งชีวิตนี้ก็มีแค่เสื้อผ้านี้แหละที่เป็นสมบัติชีวิตไม่มีอะไรแล้ว
แล้วถ้าบ้านไฟไหม้อะ
แบกไอ้เนี่ยแบกไอ้เสาเนี่ยเดินออกจากคอนโดเลย
ไม่แล้วแล้วถ้า
ห้า ต่อไปนาฬิกาพี่บอส
ต่อไปนาฬิกานะฮะเรามีสาวๆในทีมนะฮะคนนี้เป็นเซียนนาฬิกาอันนี้รู้อยู่แล้วว่าราคาเนี้ย TAG Heuer
ไอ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 ที่มันวาวๆวิบวับนี่ก็คือเพชรหมดเลยเหรอ
น่าจะเป็นเพชรที่แบบเม็ดเล็กมันจะไม่แพงเว้ยอันนี้ แปดหมื่น เดาอันนี้ก็น่าจะไม่ห่างกันนะ
รุ่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดูจากเพชรเอาแล้วก็ทอง
อันนี้จะเป็นคริสตัลข้างในจะเป็นมุกส่วนรอบๆเพชรแท้ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆ
อืม เอ้า
เอาเฉลยทำไมล่ะให้เดาเฉลยเฉย
เอ้า เมื่อกี้เดาเดาว่าพอกันเดาวันแปดหมื่นแปดเก้าหมื่นอันนี้เดาแปดหมื่นเหมือนกัน
เราไว้เท่าไหร่ อันนี้จำได้ว่าซื้อที่ฮ่องกงซื้อตอนลดราคาซื้อมาเจ็ดหมื่น
อ่าโอเคใกล้เคียงอันเนี้ย Patek Philippe แบรนด์เนี้ยมันแพงเว้ยจำได้ว่ายี่ห้อเนี้ยแพงเราก็ขอดูก่อนนะ
มันมันก็ดูเวลาได้เหมือนกับ Apple Watch ป่ะ
เสื้อมึงก็ใส่
เสื้อก็ใส่ได้
ให้สัก สี่แสนแล้วกัน
เชี่ย
อันนี้ผิด อันนี้เป็นตัวทองคำขาวอันนี้เกิน
อันนี้เท่าไหร่
น่าจะเกินเจ็ดแสน
อ๋อ โอเค ตอนแรกเกือบเดาล้านหนึ่งละอันเนี้ยคิดว่าเดาถูกแน่เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยดังมาก Rolex รุ่น Submariner นะครับ
อ่า Rolex น่าจะแพง
รุ่นเนี้ยคือพวกที่เป็นดีเจทั้งหลายไม่ว่าเป็นดีเจภูมิดีเจเพชรจ้าอะไรพวกเนี้ยเขาชอบสะสมกันมากนะเขามีประมาณแบบเป็นสิบเรือนเลยนะคนหนึ่งอ่ะอันนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะเป็นสีเขาเรียกว่า The Hulk ด้วยดำน้ำได้สามร้อยเมตร
ใครจะไปอยู่ในขนาดนั้น
<laughs> คือมนุษย์ยังไม่มีชีวิตอยู่ในสามร้อยเมตรไม่ได้เลยแต่นาฬิกาเรือนนี้ทำได้
ก็เลยชื่ออะไรนะ
Submariner
ที่แปลว่าเรือดำน้ำ
ใช่
อ๋อ
สามแสนห้า
อันนี้ซื้อมาสามแสนกว่าๆแต่ตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่สี่แสนเจ็ดราคาขึ้นสูงสุดได้เป็นห้าแสนสอง
อ่าถือว่าใกล้เคียง
ที่จะขายไหมถ้าราคามันขึ้นไปถึง
ไม่ขายอันนี้แม่ซื้อให้เพราะว่าสอบ
ขนาดนั้น
อ่
ติด
อ๋อ มันมี story
า อ่าแม่บอกสอบติดมหาลัยเอาไปเลยอย่างงี
เอาไปเลยสาม้แสน
ขอขอขอเป็นลูกทุกคนดิ
<laughs> เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถพิมพ์คอมพิวเตอร์ขึ้นมาได้หรือเปล่า และเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe
เคสปกติดีสุดแล้วจริงๆ
เออเนอะ
ผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบพอลมมันร้อนๆใช่ไหมมันเป่าแล้วก็มาโดนในตัวนี้ ทรี ดี ปริ้นแล้วมันก็ละลาย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ซื้อ
เออซื้อเหอะบางอย่างก็อย่าทำเองเลย อันนี้ก็เป็นเคสที่ไร้ประโยชน์แล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากที่อดทนปริ้นมา สามสี่ เดือน นานมาก เดี๋ยวเรากลับไปสู่เคสปกติกัน
ถ้าเปรียบเทียบเป็นหมอคุณก็เป็นเหมือนแบบ หมอที่เปลี่ยนวิญญาณนะ แล้วก็วิญญาณของคอมใส่คอม
เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้มั้ง
อ๋อเปลี่ยนเสื้อผ้าโอเค
วิญญาณเลยเหรอ เคสก็เปรียบเสมือนเสื้อผ้า
เปลี่ยนได้บ่อยๆอันนี้คือเวลาเจอเจอผู้หญิงครั้งแรกๆก็พูดอย่างนี้ฮะ
ไม่มีก็อยู่ได้ เฮ้ย
ดีว่ะ
ปกติเขาเจอปัญหาอะไรกันบ้างครับเวลาไป
หมายถึงผู้หญิงเหรอ
ถ่าย ไม่ไม่ไปถ่ายอ๋อ
อ๋อ
ของเขาเป็นอะไรกันบ้างครับ
อาการยอดฮิตเปิดไม่ติดพี่ ครับ
เหมือนรถอะสตาร์ทไม่ติดพี่
อ่าอาการยอดฮิตเลยนะครับเปิดไม่ติดจอฟ้าอ่าอันนี้อาการหนึ่งซึ่งจริงๆจอฟ้ามันจะมีโค้ดบอกคือเราอยากจะแบบให้แบบเฮ้ยถ่ายรูปตอนจอฟ้ามาให้ดูสักหน่อยหนึ่งว่ามันขึ้นโค้ดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบวิเคราะห์ได้บางทีมันแบบเส้นผมบางภูเขาแค่ลบ
ยากเลย ยาก
driver ลงใหม่เงี้ยมันหาย
ส่วนใหญ่ก็ลบลงใหม่อะ
ลง Windows ใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเริ่มซื้อเครื่องตัดไม้นะพวก table saw อะไรเงี้ย อันนั้นนะผมว่าทำเคสสวยๆได้จริงๆเว้ย
ทำแค่นี้อีกแล้วเหรอเนี่ย
แบบแบบไวๆอ่ะแบบไวๆอ่ะนานเกินเว้ยไอ้สามมิติอ่ะ
อันเก่าไม่เห็นเหรอ
บอสรอบนี้เราเจอครั้งสุดท้าย
ปัญหาต่อไปปวกกินคอมเหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคนครับ bosskerati ครับวันนี้ผมมีเกมมาเล่นกับทุกคนนะโอเควันนี้มีไพ่ทั้งหมดสามใบโอเคป่ะ ใบที่หนึ่งเนี่ย เป็นโจ๊กเกอร์ ใบที่สองเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์ ใบที่สามเนี่ยเป็น ace เกมนี้มีชื่อว่าหา ace ให้เจอแล้วเอาเงินจากผมไปร้อยหนึ่งแต่ถ้าคุณเดาผิดเอาเงินมาให้ผมร้อยหนึ่งนะโอเคป่ะ โอเคทุกคนโอเคละอ่ะ ace เนี่ยอยู่ข้างบนนะ ผมเอา ace ข้างบนเนี่ยไปไว้ข้างล่างถามว่า ace อยู่ไหน ทุกคนก็ตอบอะไรนะข้างล่าง ผิดครับข้างล่างเป็นโจ๊กเกอร์เอามาร้อยหนึ่งนะ อ่ะถ้างั้น ace ก็คงต้องอยู่ไหนนะ ข้างบนดิเพราะว่าข้างล่างมันไม่ใช่ใช่ป่ะข้างบนนะครับข้างบนก็เป็นโจ๊กเกอร์สองร้อยนะ อ่ะโอเค ถ้างั้นอ่ะข้างล่างก็ไม่ใช่ข้างบนก็ไม่ใช่มันต้องเป็นตรงกลางแน่เลยใช่ไหม ตรงกลางก็เป็นโจ๊กเกอร์อ่ะเอามาอีกร้อยหนึ่งดิ อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมโกง ace มีอยู่จริงๆมันอยู่ข้างล่าง อ้าวโอเคเอางี้หา ace มันคงยากไปสำหรับทุกคนใช่ไหมทุกคนแบบมองไม่ทันอ่ะ งั้น ให้หาโจ๊กเกอร์ดีกว่าเพราะโจ๊กเกอร์มีสองใบ ace อยู่ข้างล่างนะโจ๊กเกอร์อยู่ตรงไหน ถ้าไม่ใช่ข้างล่าง ก็น่าจะเป็นข้างบนใช่ไหมครับ อ่ะข้างบน ข้างบนก็เป็น ace อะติดผมอีกร้อยหนึ่งอีกแล้วอะ <laughs> อ้าวโอเคข้างล่างไม่ใช่ข้างบนไม่ใช่ตรงกลางอะโจ๊กเกอร์แน่นอน ตรงกลางก็เป็น ace ครับ เดี๋ยวจะหาว่าบอสโกงนะใช้โจ๊กเกอร์สามใบ ace สามใบซ่อนไพ่หรือเปล่าวะไม่ใช่เว้ยมีสามใบจริงๆหนึ่งสองสาม เอางี้ติดผมไม่รู้กี่ร้อยแล้วไม่อยากให้คนทางบ้านโอนตังเดี๋ยวจะจนกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าไพ่มีอะไรบ้าง โจ๊กเกอร์กับ ace แต่ถ้าเกิดคนดูที่บ้านน่ะ เดาถูกว่าใบนี้เป็นอะไร ผมยกหนี้ให้หมดเลยแต่ถ้าเกิดไม่นะโอนเข้ามานะสตูดิโอ bosskerati ครับโอนตังเข้ามาด้วย อ่ะให้เวลาห้าวินาทีในการคอมเมนต์ข้างล่างคิดว่าใบนี้เป็นใบอะไร ห้าวิยัง อ่ะห้าวิแล้วแหละ หมดเวลาครับเฉลย